อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ นี่ครับจัดให้แล้วจัดให้แล้วนะครับสาวก Gmax สาวก Gmax นะครับอือหือ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับกับ Gmax Wolf นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ เอาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะอีกไม่กี่เดือนก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ อ่าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยแล้วกันนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ วิบวับวิบวับเลยนะครับ แฟนคลับสาวก Gmax Wolf นะครับห้ามพลาดนะครับ เข้ามาสี่เบอร์นะครับนะ นี่ครับเบอร์พันเอาใจสายตีเหยื่อปลอมโดยตรงนะครับเบอร์พันนะครับ ตัวนี้ก็ ที่แตกต่างจากเดิมนะครับ knob แต่งนะครับ spool สีทองนะครับ body body ยังเป็นสีเทา metallic อยู่นะครับนะเน้นเรียบหรูครับตัดกับสีทองนะครับ spool แต่ง สีทองนะครับดูเรียบหรูไฮโซเลยนะครับรอบนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าทางบริษัทแจ้งว่าเขาเปลี่ยน เฟืองนะครับเป็นระบบตัวใหม่นะครับทำให้เก็บสายได้เนียนขึ้นหมุนแล้วนิ่มมือขึ้นนะครับ ตัวโรเตอร์ตรงนี้นี่แข็งแรงกว่าเดิมสองเท่านะครับเบรก G-Max เรื่องเบรกนี่คงไม่ต้องพูดนะครับเพราะว่า เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับเบรกแน่นตึบนะ ก็เบอร์พันนะครับสาวกตีเหยื่อปลอมนะครับ รีบจัดเลย knob ใหม่นะครับ knob แต่งรุ่นใหม่ spool แต่งรุ่นใหม่เฟืองตัวใหม่นะครับแล้วก็ลูกปืนนี่ครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งตลับนะครับลูกปืนสิบสองลูกนะครับอ่าไหนดูเบอร์ สองพัน หน่อยสวยไหม นะเบอร์ สองพัน ก็งานเหยื่อปลอมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพวกงานอเนกประสงค์ เบอร์ สองพัน ก็ใส่ knob jig ให้นะครับ ก็สำหรับคนที่เอาไป light jig นะครับหรือบางคนที่เขาเล่นเกมใหญ่ นะครับพวกงานเก๋างานกระพงยักษ์อย่างนี้นะครับก็จัดเบอร์ สองพัน ได้นะครับตัวเดียวจบ นะ เบอร์ สามพัน หล่อๆครับตัวนี้ งานอเนกประสงค์ครับเบอร์ สามพัน จะตีเหยื่อปลอมขนาดใหญ่ก็ได้นะครับตีชายฝั่ง cast อินทรี light jigging นะจบครบในตัวเดียวนะครับ knob แต่งอันใหม่เท่มากเลยนะครับเนี่ยสีทองนะครับตัดกับ spool โอ้โห ก็คือตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมว่ามันลงตัวมากนะครับสวยด้วย โคตรเท่นึกว่าตัวสัก สองสามหมื่นนะครับ นี่ครับเบอร์ ห้าพัน นะครับงาน jigging แล้วก็งานหน้าดินทั่วไปนะครับ นะงานตีป๊อป cast อินทรีจัดเบอร์ ห้าพัน ได้เลยนะครับหรือว่ามือชะโดเหยื่อสดนะครับจัดไปเบอร์ ห้าพัน นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยเปรียบเทียบขนาดนะครับ โอ้โหสีมันเด้งจริงๆนะครับ เอ ก็ใครที่ตามหาอยู่นะครับรีบนะครับผมได้มาแค่อย่างละหนึ่งลังนะครับลังหนึ่งก็ประมาณแค่ยี่สิบตัวแค่นั้นเองนะครับได้มาแค่อย่างละลังนะครับ นะ ก็ จุดเด่นหลักๆที่เปลี่ยนจากตัวเก่านะครับ อ่า ความสวยเนี่ยรับรองครับกินขาดตัวเก่าเลยครับ ระบบเบรกนะผมหมุนและเนียนขึ้นนะครับแล้วก็น็อปแต่งแล้วก็ระบบเฟืองภายในนะครับ หมุนและเนียนขึ้นเยอะนะครับ อ่านี่ครับเบอร์ สองพัน อ่ะมาต่อนะครับพอดีตะกี้ติดลูกค้าอ่ามาถึงเจ้าเบอร์ สามพัน นะครับอ่าหันมาดูความหล่อด้านนี้กันหน่อยเป็นยังไง โอ้โหหล่อจริงๆครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาเบอร์ ห้าพัน รอบที่แล้วนะครับแลจินมานะครับแป๊บเดียวหมดนะครับรอบนี้อย่าพลาดกันอีกนะครับ เบอร์ สองพัน กับเบอร์ สามพัน เนี่ยยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ เบอร์ ห้าพัน นี่ก็ถือว่าร้อนแรงพอสมควรเลยนะครับ ก็เบอร์พัน อ่ามาไล่ตั้งแต่เบอร์พันเลยนะครับ เบอร์พันนะครับสาวกตีเหยื่อปลอมนะครับตกช่อนกระพงชะโดกระสูบนะครับ จัดเบอร์พันไปนะครับ เบอร์ สองพัน นะครับสำหรับคนชอบตีเหยื่อใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็งาน light jigging ตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับหรือว่าตกพวกงานเก๋างานกระพงขนาดใหญ่นะครับจัดเบอร์ สองพัน นะครับ เบอร์ สามพัน สายอเนกประสงค์ครับตกหน้าดิน light jig cast pop cast เหยื่ออินทรีนะครับได้หมดนะครับ นะเบอร์ ห้าพัน นะครับสายหน้าดินนะครับแล้วก็ตีเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอมก็คงเป็นพวก cast เหยื่อ jig นะตีป๊อปนะครับ cast minnow นะครับนะก็จัดเบอร์ไม่ สามพัน ก็เบอร์ ห้าพัน นะครับเลือกให้เข้ากับคันเบ็ดเราแล้วกันนะครับ อ่า สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าใครพลาดรอบนี้นะครับปีใหม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมยังได้แบ่งมาแค่ยี่สิบตัวเองนะครับเบอร์อะไรแค่ยี่สิบตัวเองนะครับ นะ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับใครที่พลาดแลจินไปล็อตที่แล้วก็รอบนี้ห้ามพลาดนะครับ อ่า บอกได้เลยคำเดียวครับสวยสวยจริงๆตัวนี้เบา เบาขึ้นเยอะนะครับผมบอกได้เลยว่าเบา แล้วเวลาหมุนเนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่ามันเนียนขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะครับหมุนแล้วรู้สึกเลยว่ามันเนียนขึ้นจริงๆอ้าวมา ถึงเรื่องราคาแล้วนะครับ อ่าสเปคคร่าวๆเขาอ่านให้ฟังหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดสินค้าเดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับ มาเจ้าเบอร์พันนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเบอร์พัน เบอร์ สองพัน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เบอร์ สามพัน สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เจ้าเบอร์ ห้าพัน นะครับ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ นะ ของดีนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ของคนไทยนะครับ เพื่อคนไทยนะครับ จัดให้แบบเต็มๆนะครับ ตัวนี้ Gmax Wolf ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นปีใหม่ล่าสุดไปเลยแล้วกันนะครับ พอมาตัดสิ้นปีแล้ว อ่า โอเค คลิปนี้เราก็ลากันไปด้วยเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบทัก inbox ด่วนนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ เบอร์ละ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ ผมมีแค่เบอร์ละ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ นะ เบอร์พัน สองเก้าห้าศูนย์ เบอร์สองพัน สามหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็เบอร์สามพัน สามสองเก้าศูนย์ เบอร์ห้าพัน สามสามเก้าศูนย์ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทยนะครับ ช้าหมดอดเท่นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ กับ Gmax Wolf นะครับ ตัวปีล่าสุด โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ